ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดทองผาภูมินะครับดูด้านหน้าดิ สวยมาก เมฆสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักก่อน ไม่รู้ว่าที่พักเราอยู่ตรงซอยไหนนะเรายังไม่ได้เปิด Google Map เลยนะอันนี้คือขับมาแบบ ตามความรู้สึกนะ <laughs> ตามความรู้สึกมันต้องอยู่ด้านนอกอ่ะ ต้องอยู่นอกเมืองอ่ะเพราะว่าแบบ เราบอกมันเป็นริเวอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้ยตลาดริมแคว <laughs> ริมแควเมืองท่าขนุนสถานีตำรวจ โอ้ ตำรวจจ้า หนูหลงทางจ้า <laughs> กาญจนบุ สูเดี๋ยวหาก่อน สวยมาก โอ้โห เธอ คนแถวนี้ก็คือแบบอยู่กันฟินๆเนาะ อุ้ยสวยมากอ่ะดูดิ โอ้ งามมาก มันต้องไปทางไหนมันถึงจะเห็นตรงนู้นอ่ะ เฮ้ยมันต้องตรงไปปะนู่นมันต้องตรงไปนู้นอ่ะมันถึงจะเห็นตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าจะไปตรงแล้วน่าจะไปทางไหนโอ้โห ThongPhaPhum สวยมาก โอ้ สวยมากอ่ะ <laughs> แล้วที่สำคัญคือมาตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่พักอ่ะแต่เห็นวิว อุ้ยหมอกแบบจัง ทองการค้า เมือง ThongPhaPhum มันต้องออกมาทางนี้แหละแต่ว่ามันซอยนี้หรือมันซอยอื่น เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน <laughs> ดูวิวก่อน <laughs> ไม่ใช่ว่าขอดูนะขอดูวิวก่อนแล้วค่อยกลับ แต่ก็แต่ว่าเราก็ไปเช็คอินที่พักก่อนก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเดี๋ยวแบบเขาจะเผื่อแบบ เขาไม่ได้เปิดเช็คอินตลอด24ชั่วโมง โอ้นี้มีตลาดมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย ThongPhaPhum เวอร์มาก เวอร์มากอย่างเวอร์อ่ะดูดิ โอ้สวยมาก โอ้โห แล้วที่พักคือ ขับรถเล่นๆมานะ ThongPhaPhum ริเวอร์ถูกด้วย <laughs> อุ้ยแต่สวยมากทุกคนสวยมาก โอ้จะเวอร์ไปไหนอ่ะ ไปเช็คอินก่อนเดี๋ยวออกมาเลย โอ้สวยมาก <laughs> สวยมาก คือมันแบบว่าอยู่แบบ ในเมืองคือมีภูเขาแล้วก็เห็นบรรยากาศเลยอ่ะ มันจึ้งมากมันจึ้งใจนะทุกคนมันจึ้งใจเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกดีกว่า โอ้สวยมาก ThongPhaPhum <laughs> วนรถกลับมาอีกรอบเลยไหม <laughs> วนกลับไปแล้วก็ถ่ายมาใหม่ได้ไหมสวยมากอ่ะ โอ้ อุ้ยเราก็แบบไม่รู้ว่ามันจะวิวตรงนี้มันสวยเนาะเอาเดี๋ยวหยุดถ่ายตรงนี้ก่อนทุกคน อู้สวยสวยเลยป๊าดทีโท โอ้ มันแบบจอสละอึ้งมากเลยจึ้งจึ้ง <laughs> นู่นด้านนู้นก็มีเอาทำไมมาตรงนี้แล้วฝนตกอ่ะ มาตรงนี้ฝนยังแบบโปรยปลายอยู่ทุกคน มันต้องไปหามุม อุ้ยแต่ว่าตรงนู้นเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นวัดอยู่ด้านบนสูงสุดเลยอะ แต่ว่า วัดก็น่าจะปิดแล้วนะ น่าจะปิดให้บริการไปแล้ว <laughs> นี่ไปไหนอะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้จะเห็นปะ เขาขึ้นไปไหนไม่รู้อะ นี่คือไปไหนไม่รู้นะแต่ว่า เห็นข้างบนแบบเหมือนมันจะอยู่ด้านบนบนหน่อยก็เลยลองขึ้นไปดู เฮ้ยข้างหลังอะ วิวสุดยอดมากเลย วิวเวอร์มาก สวยมาก ที่นี่ ThongPhaPhum <laughs> อ๋อนี่ไง อุ้ยนี่ ขับเข้าไปก่อน อุ้ยนั่นมันมีแบบทางนี่ไง โอ้ สวยมาก โอ้ ยังเวอร์ เฮ้ยเราแบบไม่ได้คิดว่าแบบ ThongPhaPhum มันจะสวยนะคือเราคิดแค่ว่าแบบเดี๋ยวนอน ThongPhaPhum แบบแล้วก็ไปหาทุเรียนอะไรกินเนี่ยพอมาดูปุ๊บทุกคน ฝนตกแล้วหมอกมาแบบสวยมากอ่ะ เนี่ย โอ้ แล้วบ้านที่เขาอยู่กันตรงเนี้ย เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ เนี่ย อุ้ยอันนี้เป็นแบบบ้านเขาอะเข้าไปไม่ได้แล้ว วิวสวยมาก สุดยอด นี่เลย ThongPhaPhum ThongPhaPhum ตอนจะ6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ ขับออกไปเที่ยวแต่เช้าน้ำมัน เหลือประมาณ2 ขีด 3 ขีดประมาณนี้ ThongPhaPhum ThongPhaPhum สนุกมากเลย <laughs> มันสวยมันจึ้งมันตื่นตาตื่นใจแล้วตรงบริเวณที่พักเรานะมองออกมาแบบโอ้เห็นวิวแบบชัดมาก อันนี้คือโอ้ยมีแบบ ร้านของกินร้านอะไรเงี้ยไปตลาดก่อนไปตลาดก่อน ไปกิน ทุเรียนสักแบบ นิดนิดหน่อยหน่อยพอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินอีกวันต่อไปก็กินอีก กินให้อ้วกไปเลย นู่นนู่นตรงนู้นมีวัดด้วยเห็นเหลืองๆอยู่ด้านบน ต้องไปปะ โอ้นี่ไง ทุกคนเราขับมาเรื่อยๆแล้วก็มา จะพาทุกคนมาดูตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อน <laughs> สรุปเข้าไปปุ๊บปัง <laughs> โดนสวนออกมา <laughs> อุ้ยเนี่ย อ๋อมันดูได้แค่ตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นวิวตรงนู้นไหม สวยอ่ะถ้าเราไปใกล้ๆมันก็น่าจะไม่เห็นปะ ไปตลาดดีกว่า นี่ ถึงแล้วทุกคนตอนนี้คือตลาดทองผาภูมิเนี่ย ตลาดทองผาภูมิอุ้ย เขาตั้งของขายเขาจะมีของกินกลางคืน เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนแล้วก็ไปเดินตลาดกันนี่ไงนี่ไง เอ้าเขาจอดตรงนี้ได้ใช่ไหมอ่ะ มอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างในดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินเดินบน อ๋อ อู้ ของเต็มเลย อุ้ยวิวตรงนี้ตลาดสวยมาก ดูดิ แต่ว่าทุกคนทุเรียนไปหมดแล้วตลาดเขาปิดแล้วเขาจะเป็นตลาดกลางคืนแล้ว อ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นอยู่ร้านแต่ว่าเราจะไปนั่งกินไหนอ่ะ กินบนรถเลยปะ เออเดี๋ยวหาที่จอดรถกัน โอ้ตอนนี้ลงมาเรียบร้อย เราเอา รถมาจอด โอ้ หรือสงสัยต้องกินตอนเช้าแล้วทุกคน ตอนกลางคืนไม่เขาปิดร้านแล้วเนี่ย ไม่มีร้านไหนขายแล้วเนี่ย เขาปิดร้านแล้วอ่ะ แล้วตลาดกลางคืนเขาอยู่ตรงไหนอะ หรือว่าเราต้องเดินหาตลาดกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีครัวริมน้ำอยู่ตรงนู้น ครัวริมน้ำ ไม่มีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวลองขับมอเตอร์ไซค์ไปดูก่อนเผื่อว่ามีเนี่ยร้านขนมร้านน้ำนู่นแต่วิวแบบจึ้งมาก ดูวิวดิ แล้วตลาดผลไม้เขาอยู่ตรงไหนอีกอะ คือตรงนี้ไม่มีแล้ววะ นี่คือ 6 โมงเย็นไงโอ้สวยมาก ทุกคนนี่เราขับ <laughs> ทุกที่เขาปิดหมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปกินที่ตลาดแต่วันนี้เราเจอมาหนึ่งร้านนี่เลยเราเจอทุเรียนนี่ไง ทุเรียนสวน ThongPhaPhum อ๋อเนี่ย ทุเรียนครับ คนมันหิววันนี้จะไปรอพรุ่งนี้ทำไม อยากกินวันนี้ <laughs> เธอ เราเจอร้านทุเรียนหนึ่งร้านนี่คือร้านทุเรียนแต่ว่าทุเรียนไม่สุก เธอรู้ไหมว่า ฉันวนมากี่รอบแล้วฉันวนมาประมาณแบบเป็น10 รอบแล้ว <laughs> เพื่อหาร้านทุเรียน <laughs> ตรงโน้นเราต้องไปตรงโน้นอีก <laughs> เอาไงอะหรือว่าเราจะไปกินพรุ่งนี้ แต่คนมันอยากกินวันนี้อะ <laughs> ไปก็คือเดี๋ยวเราไปตลาดถ้าสุรตลาด ไม่มีอีกเราก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารหลังตลาดเลยปะ แล้วเราก็วนมาอีกรอบที่ตลาดเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> คือวนไปแบบหลายที่แล้วอะหลากหลายที่แล้วไม่มีเลยอะ ไม่มีตรงไหนที่เขามีขายเลยอะ ก็เลยแบบ คนมันอยากกินวันนี้ <laughs> มันจะให้รอพรุ่งนี้ได้ยังไงมันอยากกินวันนี้เข้าใจวะ นี่ เนี่ยไม่มีแล้ว ร้านเห็นอยู่ร้านนึงก็คือไม่สุก ต้องรอพรุ่งนี้แล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวแล้วพอ นั้นแล้วก็ไปซื้อ ขนมคุณยาย หมดแล้ว ด้านในก็ไม่มีปิดหมดแล้วแล้วก็มี ร้านอาหารไปกินข้าวร้านอาหารปะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูก่อน ทุกคน เราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมีแต่แบบหมาล่า เนี่ยอยู่ในตลาดทองภูมิมีแต่หมาล่ามีแต่แบบ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามากินตรงนี้เนาะ แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรละมั้ง เพราะตรงนู้นก็คือไปมารอบเมืองแล้วเมืองเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากก็คือไปรอบแล้วเดี๋ยวฉันจะไปแบบ ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซื้อของแล้วก็กลับ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาช้อปปิ้ง <laughs> มาซื้อผลไม้นะครับแล้วก็มาซื้อของกินนี่ซื้อของใช้ไปแล้วตอนนี้เป็นแบบเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรแล้วก็จะกลับไปที่พักแล้วนะครับ โอเคนั่นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้คือแบบว่ามอเตอร์ไซค์คู่ใจเรานะตั้งแต่ไปอีต่องเราก็แบบตะเวนวันนี้ภารกิจล้มเหลวไม่ได้กินทุเรียนเพราะว่า <laughs> มาถึงก็คือมืดแล้วแล้วก็เขาก็ปิดหมดนะตลาดก็ปิดอะไรเงี้ยแล้วก็มีทุเรียนอยู่ตรงนั้นร้านหนึ่งไปถึงปุ๊บเขาบอกไม่สุก <laughs> เฮ้ยโอ้ยนี่มีมิสเตอร์ DIY เซเว่นมี CJ นี่แบบอยู่เรียงกันเลยอ่ะทุกคนอยู่ตรงประตูทางเข้าซึ่งที่พักเราอยู่ข้างๆแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวซันจะกลับแล้วเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วแล้วก็ซื้อผลไม้นะครับแล้วก็ซื้อของกินแบบเล็กน้อยกลับห้องสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย